สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้พ่อพราหมณ์มาในช่วงกองบุญวัตถุมงคล มีพระเครื่องรุ่นพิเศษสุดๆที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะนั่นก็คือ สมเด็จมหาลาภ เนื้อเงินมหาสะท้อน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนท่านได้พุทธาภิเษก สมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงินมหาสะท้อนเนี่ย ในวัน ที่ 3 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ตรงกับวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน นะครับดังนั้น เหรียญ มหาลาภเนื้อเงินมหาสะท้อนเหรียญนี้ จึงเป็นเหรียญที่ ที่สุดแห่งยุค เป็นเหรียญที่ลูกหลานนะฮะโดยเฉพาะลูกหลานสายวัดท่าซุงลูกหลาน ของหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าขนุนที่เป็น FFC ที่ติดตาม พระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเนี่ยต่างก็เฝ้ารอคอยกันนะฮะ นั่นก็คือ พระมหาลาภ เนื้อเงิน มหาสะท้อนนะฮะ องค์นี้นั่นเองนะฮะ พระมหาลาภเนื้อเงินมหาสะท้อนองค์นี้เนี่ยเป็น ชนวน เงินแท้เงินบริสุทธิ์นะฮะ 100% เต็มนะเป็นชนวนเงินแท้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้หล่อ นะฮะ พระ ปางห้ามสมุทรเมื่อปีพ.ศ. 2564นะฮะวันที่ 22 23 พฤศจิกายน 2564แล้วท่านก็ได้นำเอาชนวน นะที่เหลือจากการหล่อสมเด็จ พ่อองค์ปฐมปางห้ามสมุทร เนื้อเงินแท้นะฮะตอนนั้นมาหล่อเป็นพระ รุ่นนี้ก็คือสมเด็จมหาลาภนะฮะเนื้อเงินฮะ มหาสะท้อนเพราะพราหมณ์ขอเติมคำว่ามหาสะท้อนก็เนื่องจากว่าถ้าพระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนที่เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะ จะเป็นมหาสะท้อนไปในตัวนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณ์ขององค์สมเด็จพ่อองค์ปฐมทองคำ นะฮะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดท่าขนุนนะฮะ เป็นทรงเครื่องจักรพรรดิ งดงามปราณีตวิจิตรบรรจงอย่างหาใดเทียบไม่ได้นะฮะ ด้านหลังจะเป็น ยันมหาลาภนะฮะ ด้านหลังจะเป็นยันมหาลาภนะฮะก็คือ ยันมหาลาภแล้วก็พระคาถาเงินล้าน นะฮะ วัดท่าขนุน นะฮะ กาญจนบุรี นะฮะ เหรียญรุ่นนี้นี่ปกติเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ โดยทั่วไปนะฮะ ที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยทางวัดท่านจะ ออกให้เช่าบูชาในราคาที่ สูงพอสมควร นะแต่ว่าพระมหาลาภเนื้อเงิน มหาสะท้อนรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เล็กท่านเมตตาลูกหลานพุทธบริษัทมาเป็นกรณีพิเศษ นะฮะนั่นคือให้เช่าบูชาในราคาที่ราคาเบาๆ ราคาที่จับต้องได้ราคาที่ไม่แรงนะฮะ ก็มีลูกหลานพุทธบริษัทลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดได้ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เล็กเหมือนกันนะฮะ ว่าทำไมพระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงตั้งราคาถูกจัง ทำไมไม่ตั้งราคาให้สูงกว่านี้ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นพระเนื้อเงินเนี่ย ราคาจะสูงกว่านี้มาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็คงจะมีความเมตตาและสงสาร พุทธบริษัทในยุคนี้ก็คือ จะเป็นว่ายุคข้าวยากหมากแพงก็ตามเถอะ ยุคทำมาหากินฝืดเคืองก็ตามเถอะ นะฮะอาจจะลูกหลานอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวในสภาพการเงินการทอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยอาจจะเป็นต้องการคืนกำไรในมหาทานบารมีของท่าน นะฮะจึงให้ลูกหลาน ที่เช่าบูชานะฮะ จากเพจวัดท่าขนุนโดยตรงได้บูชาในราคาที่เบาๆนะฮะ แต่พระ มหาลาภเนื้อเงินมหาสะท้อนรุ่นนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์ไม่สามารถจองทัน ที่เพจวัดท่าขนุนนะฮะ พ่อพราหมณ์ไปขอแบ่งเช่ามาจากเพื่อนนะฮะ ผู้เป็นแฟนพันธุ์แท้ FC ของเว็บวัดท่าขนุนอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อนท่านก็บวกราคาค่าดำเนินการไป กำไรไปหนึ่งรอบแล้วนะฮะแต่พ่อพราหมณ์ก็เอามาทำกองบุญวัตถุมงคลเพราะ ถือว่าเป็น ฤกษ์ในวันปลุกเสกเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันที่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด พระท่านสั่งมานะฮะและที่สำคัญพระรุ่นนี้อานุภาพก็คือ1องค์ นะฮะท่องได้ทั่วทั้งจักรวาล นะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดมาเรื่อยๆถ้าใครได้ติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดนะเป็นทั้งมหาลาภนำฮะ มหาลาภนำ แล้วเป็นทั้งมหาสะท้อน เป็นทั้งป้องกันภัยสงครามทุกชนิดป้องกันอาวุธทุกชนิด ป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ นะฮะแล้วก็ช่วยให้คล่องตัว ในเรื่องการทำมาหากิน นะการเงินการทอง การดำรงชีวิตการทำธุรกิจการงาน ถ้าใครอยากจะเห็นผลดีอย่างมากๆด้วยก็ต้องท่องพระคาถาเงินล้าน นะบูชาองค์พระขอพรองค์พระท่านด้วย นะฮะ นี่ก็คือพระ สมเด็จมหาลาภนะฮะเนื้อเงินมหาสะท้อน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ หาไม่ได้นะฮะ หาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ทางวัดท่าน เปิดโอกาสให้กับผู้ที่ ลูกหลานที่จองไม่ทันในรอบแรก นะฮะให้จองในรอบที่2แต่จองในรอบที่2พระเดชพระคุณหลวง ทางวัดท่านปรับราคาขึ้นแล้วนะฮะ ปรับราคาขึ้นแล้วแต่ถึงปรับราคาขึ้นราคาก็ยังเบาๆอยู่นะฮะ ไม่ได้ราคาไม่แรงถ้าเทียบถึงว่าพระเนื้อเงินเนี่ยราคาขนาดนี้ถือว่าราคาไม่แรงนะฮะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยนะด้านหน้ากล่องนะฮะ จะเป็น พระนะฮะ มหาลาภ นะฮะนี่นะฮะ วัดท่าขนุนนะฮะ จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ เหรียญมหาลาภเงินล้านนะชื่อท่านคือเหรียญมหาลาภเงินล้าน หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเรียกว่าสมเด็จมหาลาภ พ่อพราหมณ์ก็จะเรียกว่าสมเด็จพ่อมหาลาภนะฮะ นี่นะฮะ ก็พ่อพราหมณ์มีไม่มากครับ มีไม่มากนะฮะก็ขอแบ่ง บูชาจากเพื่อนมาได้1กล่อง นะฮะก็ส่วนมากก็ FFC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจองไปเกือบหมดแล้ว นะฮะก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์นะเหลืออยู่หลักสิบ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ ต้องบอกว่าโอกาสแบบนี้หาไม่ได้นะฮะ ราคาเบาๆแบบนี้สำหรับพระเนื้อเงิน แล้วแถมเป็นเหรียญ ที่ดังที่สุดแห่งยุคที่ทุกคนรอคอย ก็คือสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินมหาสะท้อนองค์นี้นะฮะ แอดไลน์ถามพ่อพราหมณ์มาได้นะครับที่ ID Line ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847 นะครับผม ID Line นะครับ MEAD 8847 ตัวเขียนเล็กนะครับ เมธ8847นะครับแอดไลน์มาถามรายละเอียดได้นะครับยังมีพอแบ่งปันที่หลักสิบ พ่อพราหมณ์เอามาทำเป็นกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์ปกติก็คือทำบุญในพระพุทธศาสนา อันมีบูรณบททองคำอันมีการช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าสุง หาทุนช่วยท่านสมทบในการบูรณบททองคำวัดท่าสุง ด้วยนะครับดังนั้นก็ได้ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าขนุนด้วยเป็นทุนการศึกษา แล้วก็ได้ร่วมบุญในพระพุทธศาสนาที่พ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ทำในทุกๆวันจะมากจะน้อยก็ทำในทุกๆวัน แล้วก็อันมีบุญบูรณบททองคำวัดท่าสุงเป็นที่สุด ราคาเบาๆนะครับ แอดไลน์มาสอบถามได้ครับที่ ID Line เมธ8847นะครับผมนี่นะฮะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นเหรียญที่ งดงามอลังการที่สุดนะฮะ ตั้งแต่พ่อพราหมณ์เคย เห็นเหรียญมานะฮะดูเป็นประติมากรรมในการแกะลายต่างๆเนี่ยงดงามนะฮะ เป็นสมเด็จองค์ประถมทรงเครื่องจักรพรรดิ เต็มเครื่องนะฮะ นี่นะฮะเป็นรูปลักษณ์เป็นสมเด็จองค์ปฐมทองคำวัดท่าขนุนนะฮะ นะฮะ งดงามหาทิตินะฮะ เนื้อเงินแท้ๆนะฮะ ก็แสดงว่าเท่ากับว่าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย ใครได้เหรียญรุ่นนี้กำไร2รอบ เพราะว่าตอนที่สมเด็จพ่อท่านมาทำให้ครั้งแรกก็คือท่านพุทธาภิเษกให้เมื่อ วันที่23เนาะ23เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564รอบหนึ่งฮะ แล้วก็ พุทธาภิเษกเมื่อ วันที่3เดือนมิถุนายน2566อีกรอบหนึ่งฮะ เท่ากับว่าพุทธาภิเษก2รอบนะฮะเนี่ย คุ้มค่านะฮะคุ้มราคา งดงามนะฮะ สมการรอคอย ยินดีกับ FC มากๆนะฮะที่ท่านใดได้บูชาเหรียญนี้ไป เหรียญสมเด็จมหาลาภนะฮะเนื้อเงินมหาสะท้อน เหรียญเดียว เที่ยวได้ทั่วโลกทั่วจักรวาล นะครับผม สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID Line MEAD ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เมธ88 7นะครับผมสวัสดีครับ